สบายดีพ่อแม่พี่น้องมะโหกว็สองเจ้ากูนนบรรเน่าความตื่นตาตื่นใจอีกอย่างหนึ่งพี่น้องอ้าเจ้าเผลือยไงแห้งไอ้นี่พี่น้องเผลือยอ้าบันทึกเพิ่นบอกว่าโดยซานนี่สองลอยก็คนพี่น้องนะเพิน่นมีห้องอาหารสุดยอนดเลยวเปล่าอ้าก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 กมีคนใจดีบด่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ สายข้าครูบุหงูด้วยอาหารอาหารเนี่ยนีเป็นกินเป็นหัวคนด้วยคนแบบสดายอ่ะตะชุดยอดด้วยพี่น้องนะฝากกดติดตามใน้สองยูทูปแม่สาวคูในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสาวคู่เหตุจีบเรียนแต่เพิ่นขึ้นยางขึ้นมานะนะเป็นมีหัวนั่น ห้องคาราโอเกะอยู่เทิงเฮือ่าพี่น้องแมนโล่ไอ้สาวคูเห็นไหมพี่นองด้วยปะฟ้าตัวพี่น้องนักท่องเที่ยวกะจนไรแมนต่างสามเนาะพี่น้องเนาะจนไรจะเป็นจีนเด็กเกาหลีลลาสาวคู่บงบูพีเตอร์พี่น้องด้วยแต่บ่าวหุ่นบ่าแมนหรือบบ ร้ายค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องอันนี้คือซีเมน,นเป็นชาเฮืออีกชาหนึ่งที่ว่าไก่ๆกันนะตแล้วมากินอ่ะบรรยากาศเนี่ย,ยน้ำแห้งอย่างนี้เลยพี่น้องเลยสาวููกูบุกเย,ย็นเตี้ยเตี่อูคนก้าร้ายเอง บอกซาคูในเด้อพี่น้องเด้อเต็ิสุดยอดเลยอ่ะอันนี้นแจงสุดไทยจะบอกบุหงุบบุนมาไปใส่เฮือลำํลำลำ้ำสีไงแหงพี่น้อง,องเปิออกไปแล้วนังจากกูดิซานลุ่มเบิดแน้อพี่น้อง

จะซื้อกันยังจะสุดหน่อยด้วยพี่น้องเลยคุณเพือรำเหมือนกเพ่อตีเพือโตลำติดลำโตาทางทางสีว่าไก่กันเนาะพี่น้องอ่ะ อินเดียหรือว่าปากีสถานก็จะเป็นกับมาเทียวพี่นอ้องงามไปอย่างนี้เลยพี่น้องเลย้ยเ,เอ้ยเบิรงกมี่เพื่อฟลูกัพี่น้องเฮ้ยสินใจ พี่น่องเอ้ชิมีแต่ลำใหญ่ๆ้ำลอยก็มีอยู่มันก็ใส่เสือส้อซูสีเป็นทีเหย,ยบะหน่อยลำลอยกับบริหน่อยได้พี่น่องเอ้ได้อยู30่30คนอ,อันนี้โบพูดว่าว่าเมืองพิบุญยมรับลาย ก็หิดว่าคยฝฟันว่าเฮานั้นชีไดเเม้มาอ,อยู่จุดๆนี้บางเทื่อกับพ่อแม่และกับครูฮะ ันคือใหม่ซีซีเมนคู่ครัวพี่น้องจะ่ซากคู่กับปมันใจแต่ว่าคนร้ายแห่งแห่งคำแห่งร้ายพี่น,น้องคือว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาอจี๊ดมุ้งยัง,ง,ง,งแต่ว่าผู้คนแห่งร้าย เรือเรนทุกๆ10นาทีหอดว่าบางล่ำกับบัวหัวสัมผีหน้อง สองหลับเพียงกันมาว้าวาว่าจีบตั้มกันบ่ป่ะนี่าวสุน่นหอยเลยพี่น้องแสกกลางอ่าจ้ะา้วแสกกลางเลยพี่น้องสาวครูกินวายยามตั้มกัน คือว่าอย่ามาต่ำกันนะแต่บ่าบูเมนกูขับเพื่อกระสุดหนอดด้วยว่าพี่น้องเฮงอังนนี้เป็นมีหมองนางยิ้นอน,นางกิเข่าได้พี่น้องโอ้โหว่าเขาจ เป็น,นสำหรับกิมหนีฝากไว้เพียงสี่ด้อพี่น้องเดื้อฝากกดติดตามให้่องยูทูปไม่เศร้าคูณเน่เพื่อให้เศร้าคูปัดกดของยูทู e ไว้ๆลาไปก่อนเด้อ